ที่พี่น้องจะได้มา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เยี่ยมชมนะครับและช็อป
กับช่อง
ชิมอาหาร
สาวองครักษ์วาไรตี้นะคะตอนนี้ดิฉันกำลังอยู่ใน
ดีๆนะครับถ้ามาอ่างทองแล้วเนี่ย นะครับอาหารอ่างทองขึ้นชื่อนะครับขึ้นชื่อมากนะครับในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นของอาหารคาวอาหารหวานนะครับ
บรรยากาศของการแถลงข่าวนะคะ งานเกษตรและของดีจังหวัดอ่างทองค่ะ
สามารถ
บริเวณหน้าองค์พระ
มาแล้วซื้อได้ตลอดเวลาเลยนะครับที่ผ่านมาเองสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เจ้าเลอไทยนะคะ หรือว่าหลวงพ่อวัดขุนอินทประมูลค่ะ
ทางจังหวัดเองพยายามส่งเสริม นะครับที่จะขายสินค้า
ภายในงานก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็
ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นโอท็อปหรือกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับ
หัวหน้าหน่วยงานนะคะ มาร่วมแถลงข่าววันนี้
ไม่ว่าจะเป็น
แล้วก็จะมี
เปิดตลาดย่อยๆขึ้นมาหรือว่าส่งเสริมการขายในเรื่องของ
พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนของจังหวัดอ่างทอง แล้วก็ รวมไปถึงสื่อมวลชนจังหวัดต่างๆด้วยนะคะ
ออนไลน์ก็ตาม เราก็สามารถที่จะจำหน่ายได้ตลอดเวลาซึ่งมียอด
เดี๋ยวเราไปฟัง
จับซื้อพอสมควรทีเดียวเลยนะครับ
ทางในส่วนของทาง บนเวทีเนี่ยนะคะเขา
ในงานเกษตรและของดีเมืองอ่างทอง ในส่วนของดีเมืองอ่างทองนะครับ
บอกรายละเอียดกันนะคะ
หรือผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือโอท็อปนะครับ
แล้วก็ เพราะว่าในช่วง
เราก็คัดสรรนะครับคัดสรรผลิตภัณฑ์ฝีมือชาวบ้านจริงๆนะครับที่
ต่างๆเนี่ยนะคะก็ คือคือเราก็จะรู้ก่อนช่วงนี้เป็น วันที่ ยี่สิบห้า
แปรรูปมาจากสินค้าเกษตรซะส่วนใหญ่นะครับ
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
เอามาทำเป็นของหวานของคาวที่จะมาจำหน่ายนะครับ
สี่นะคะ เอ้ยขออภัย หกสิบห้าค่ะ
ก็จะมีอยู่
เวลาขณะนี้ก็
สองสามประเภทที่จะเราได้คัดสรรมาตั้งแต่สามดาวถึงห้าดาวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร
สิบเจ็ดนาฬิกากับอีกสามสิบห้านาทีนะคะเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศในเวทีนะคะสำหรับ
อาหารการกินนะครับ แล้วก็เรื่องของใช้
การ
ของประดิษฐ์ของตกแต่งนะครับ
แถลงข่าวในวันนี้กันค่ะ
ที่จะเอามาโชว์ในวันนี้